มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ สาม วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นแจกจริง ไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม ยู วี มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้น ร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปเกินครบ คุ้มเกินคาดที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มากกว่า เก้าร้อย สาขา ทุกทิศทั่วไทย ใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม ยู วี มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือชามสเตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ได้ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา อย่าลืมมาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้น มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วน